สำหรับใครที่กลัว หนูเข้ามาในกรองอากาศนะครับ ดูดิ รูเบลเลอร์เลย นี่ หนูเข้าได้สบายๆ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ปลอดภัยอย่างหนึ่งก็คือ นี่ผมซื้อตัวนี้มานะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ติดเรียบร้อย แข็งแรง หนูมาเข้าให้นอน นี่คือเหล็กนะครับ เป็นโลหะสแตนเลส
ถ่ายเอง
ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คือ เป็นสแตนเลสนะ ก็แข็งแรงใช้ได้ โอเคนะครับ สนใจก็ คลิกนี้เลย